สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นในช่วงนี้แหล่งข่าวเล่ามา special นะครับ อยู่กับเราสองคนพี่เป๊ปซี่เสริมสุขและผมอาร์มพงศธรนะครับ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวต้องมาชวนท่านผู้ชมและพี่เป๊ปเนี่ยคุยกันหน่อย ทั้งเรื่องประเด็นทางการเมือง ว่าด้วยเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะ ท่านชวนหลีกภัยก็ได้เคาะเวลามาแล้วว่าให้เวลาในการอภิปรายเท่าไหร่ยังไง รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องพรุ่งนี้เนี่ยพี่เป๊ปท่านผู้ชมครับ จะมีการประชุมร่วมรัฐสภา
ครับ
ว่าด้วยเรื่องการโหวตญัตติว่าจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความหรือไม่ ว่าการตั้งสสรการ แก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาเนี่ยทำได้ไหม
วันนี้เดี๋ยวฟันธงเลย
ขัดข้อกฎหมายหรือเปล่า ครับ
เดี๋ยวฟันธงเคาะเลยครับ
<laughs> ครับ
วิแค่เลยครับมั่นใจว่าแน่นอนเลย
แน่นอนเลยแต่แน่นอนที่ว่านี่คืออะไรต้องรอติดตามนะ แต่ว่าเริ่มต้นกันที่อาการของท่านผู้ว่าสมุทรสาครก่อนนะครับเราก็อัปเดตทุกวันที่เราเจอกับท่านผู้ชม จริงๆแล้วอาการของท่านผู้ว่าอัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี้โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่านก็ได้อัปเดตความคืบหน้าอาการของผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าสมุทรสาครนะครับ
ครับ
คุณหมอประสิทธิ์ก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยอาการของท่านผู้ว่าดีขึ้นตามลำดับ ตอนนี้คณะแพทย์หยุดยาปฏิชีวนะบางตัว ยาลดอักเสบยาอื่นๆที่เคยให้แบบฉีดตอนนี้เปลี่ยนให้เป็นยากินแทนนะครับเริ่มฝึกการหายใจร่วมกับเครื่องช่วยเหลือก็คือกระตุ้นให้ท่านผู้ว่าเนี่ยฝึกหายใจเองนะครับแล้วก็แผลตรงคอเนี่ยที่มีการเจาะคุณหมอบอกว่าไม่เกิน2
ครับ
สัปดาห์ก็น่าจะปิดได้เองรวมถึงเรื่องของการให้ท่านผู้ว่าเนี่ยได้ทำกายภาพก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการฟื้นฟูกันต่อไปแต่ว่าภาพรวมนะตอนนี้ก็คืออาการของท่านผู้ว่าดีขึ้นตามลำดับในทุกๆวันนะครับ
ครับ
ให้กำลังใจท่านผู้ว่าและครอบครัวกันต่อไปใช่ครับคราวนี้มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันบ้างนี่ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันท่านผู้ชมพี่เป๊ปฮะ
เป็นข่าวดีครับ ครับ
วันนี้สบคแถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่186รายนะฮะเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ141รายและเชิงรุกที่มีการตรวจที่สมุทรสาครเป็นหลักลดลงมาเหลือหลัก10ฮะ35รายเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
35รายที่ว่านี้ก็แบ่งเป็นสมุทรสงคราม4รายแล้วก็สมุทรสาคร31รายอันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีใช่ไหมครับพี่เป๊ป
อ๋อแน่นอนเลยนะแล้วในสมุทรสาครทุกวันนี้นะ อาร์มเขาตรวจเชิงรุก
ครับ
วันละหมื่นนะ
ใช่ฮะ
ที่ว่าหมื่น
หมื่นโรงงานครับ
โรงงานเนี่ยนะครับตรวจไปแล้วแสนกว่านะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยมันเหมือนกับสิงคโปร์อย่างที่ผมเคยคุยให้ฟังนะครับสถานการณ์ในสิงคโปร์เนี่ยระดมตรวจเนี่ยมันเจอเยอะแน่นอน
ครับ ครับ
พอตรวจแล้วไปรักษาไปควอรันทีนนะครับ14 วันหายก็กลับมาทำงาน
ครับ
แล้วโรคนี้นะครับโควิด -19 เนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยแค่ 0.35% เท่านั้นเอง
ในไทยนะ
เพราะฉะนั้นเจอเยอะเจอเยอะติดเยอะก็เจอเยอะในสมุทรสาครนะครับแต่ว่าพื้นที่อื่นนอกจากสมุทรสาครเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ทีมแพทย์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปวิจัยว่าการตรวจเชิงรุกโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติเนี่ยนะเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแรงงานเหล่านี้ติดโควิดแต่ไม่แสดงอาการ
ครับ
มันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะตอนนี้ก็ต้องไปตรวจเชิงลึกกันต่อนะครับแต่ว่าณตอนนี้แนวโน้มก็ดีขึ้นอย่างที่เราบอกตลอดว่าเจอดีกว่าไม่เจอนะฮะพอเจอก็เข้าสู่กระบวนการ
ก็คิดดูตรวจเชิงรุกทุกวันวันละหมื่น
ครับ
ที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางสบคก็บอกก็เดินหน้าตรวจจนครบอ่ะ
ครับ
มีกี่แสนก็ได้รู้กันนะครับเพราะว่าเฉลี่ยกันอยู่น่าจะมีต้อง 2 ถึง 3 แสนมั้งเพราะตอนนี้ไปแล้ว150,000นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยังคงต้องจับตากันต่อรวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่สมุทรสาครด้วยนะครับจากสมุทรสาครเราลงไปที่พื้นที่ทางใต้กันบ้างนะฮะเพราะว่าทางใต้เองก็มีปัญหาเนื่องจากว่าที่มาเลเซียเนี่ยมีการล็อกดาวน์เข้มข้นนะฮะ
ครับ
แรงงานที่อยู่ในมาเลเซียเขาก็ต้องการที่จะหนีออกมาจากมาเลจะกลับบ้านเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องผ่านทางไทยแล้วมันก็เคยมีช่วงธันวามกราที่ผ่านมาที่มีตัวเลขแรงงานต่างด้าวเนี่ยทะลักเข้ามาในไทยค่อนข้างเยอะแต่ว่า
ครับ
หลังจากมีการตั้งทกยว.ขึ้นมาพี่เป๊ปเห็นบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ดีขึ้นทันตาเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ตรวจสอบเมื่อช่วงเช้านะครับผมก็ตรวจสอบ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประมาณสถานการณ์นะครับว่าแรงงานต่างด้าวในมาเลเซียเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ น่าจะถูกผลักดันมาฝั่งไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เยอะมากเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่มีการประมาณการกัน แต่หลังจากตั้งทกยวเมื่อวันที่ 14 มกรานะครับ
ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยครับก็มีหลบเข้ามาเนี่ยประมาณเกือบ30 คน
อืม
ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ
แล้วสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับตรวจสอบไปเนี่ยครับก็ไม่มีการหลบหนีเข้ามา
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตารางนะครับตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่ตุลานะครับ
ตั้งแต่ตุลา
จนถึงวันนี้ก็จะมีในส่วนของเยอะสุดก็จะเป็นลาวนะครับ
ครับ
75 นะครับรองลงมาก็จะเป็นพม่าครับ59ไปกัมพูชา43นะครับ
ครับ
เวียดนาม19ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ280นะครับในขณะที่อีก4ก็คือเป็นหลบหนีเข้าเมืองจากทางเมียนมา
ครับ
ถ้าจากทางมาเลเนี่ยนะครับอยู่ที่280 เดี๋ยวไปดูตัวเลขติดเชื้อในมาเลเซียหน่อยนะครับ
อืม ครับ
สถานการณ์ในมาเลเซียเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่กระเตื้องนะครับ
ครับ
ขึ้นไปสูงสุด 5,728 เนี่ยครับแล้วก็เมื่อวานนี้ลงมา 3,700 ตอนนี้ก็ล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับจนถึงช่วงกลาง
ครับ
กลางเดือนนี้เนาะ
ครับ
ช่วงตรุษจีนนี่
ประมาณ 18 กุมภา
ใช่ครับช่วงตรุษจีนนี่ก็ถือว่า ไม่ให้มีการจัดกิจกรรมอะไรเลยนะครับในมาเลเซียเพราะนั้นในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่กระทบกับไทยเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกทางรัฐบาลนะครับกำชับในพื้นที่ว่าต้องเข้มข้นนะครับเรื่องแรงงานต่างด้าวเพราะกลัวจะไปซ้ำรอยเหตุการณ์ที่สมุทรสาคร
ครับ ครับ
ที่หลบหนีเข้ามาเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นวันประชุมก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปร่วมสังเกตการณ์นะครับวันนั้นแม่ทัพภาคที่ 4ก็รับนโยบายผบ.ทบ.มาเนี่ยก็กำชับในเรื่องนี้ครับว่าต้องตรวจเข้มข้นหลบหนีเข้ามาได้เนี่ยจะต้องตามตัวให้เจอ
อืม
เพราะตามตัวเจอเนี่ยมันก็จะไปควอรันทีนแล้วหลังจากนั้นมันก็ ออกมานะครับแต่ถ้าไม่ได้กักตัวเนี่ยแล้วติดเชื้อเนี่ยครับมันก็จะเป็นประเด็นที่ น่ากังวลครับอันนั้นก็คือสถานการณ์ในเพื่อนบ้านทางใต้ครับ
ครับ ครับซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยถ้าพบเห็นว่ามีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
ครับ
เรื่องของโควิดเราไปดูทั่วโลกกันบ้างนะครับไปดูตัวเลขทั่วโลกที่มีการรายงานนะครับเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 345,735 รายรวมแล้วติดเชื้อสะสมทั่วโลกนะครับ106 ล้าน6แสนกว่าคนเข้าไปแล้วนะครับส่วนผู้เสียชีวิตมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมา 7,783 รายรวมเสียชีวิตสะสม2 ล้าน 3 แสนกว่ารายนะครับ
ครับ
ที่สหรัฐที่เราจับตาอย่างต่อเนื่องมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา 89,000 กว่ารายโอ้ถือว่าต่ำแสนนะฮะ
ครับ
ถือว่าดูดีขึ้น
อ๋ออันนี้นี่ถ้าเราไปดูตัวเลขนะครับในกราฟิกที่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าครั้งสุดท้ายนะครับที่ต่ำแสนเนี่ยนะครับคือวันที่3พฤศจิกายน
อืม
วันนั้นอยู่ที่ 95,000 นะครับ
ครับ
แล้ววันที่4นะครับขยับไป 109,000 แล้วจากนั้นเนี่ยครับก็โดดมาตลอดนะครับจนมาวันนี้
ครับ
ลงมาต่ำแสนเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
จากพฤศจิธันวามกราครับโอ้4 เดือนเลยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตในวันนี้ที่สหรัฐเพิ่มขึ้นมา 1,340 รายพี่เป๊ปท่านผู้ชม
ครับ
ดูดีขึ้นนะครับรวมแล้วผู้เสียชีวิตสะสม 474,000 กว่าราย นะฮะ ส่วนที่เมียนมาครับเมียนมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา141 รายนี่ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับติดเชื้อสะสม 140,000 กว่ารายแล้วก็เสียชีวิตสะสม 3,175 รายนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์ในเมียนมาอาร์มนี่ต้องกังวลเหมือนกันนะเพราะว่าหลังการยึดอำนาจเนี่ยนะครับมีการชุมนุมกันทั่วประเทศแบบระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ
ครับ ครับ อืม
เมืองหลักใหญ่ๆเนี่ยครับก็มารวมตัวชุมนุมกันตรงนี้ครับ
ครับ
ก็เป็นข้อกังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้สถานการณ์โควิดเนี่ย
มันจะกลับมาอีกหรือเปล่า
มันกลับมาไหมเพราะว่าตัวเลขเคยขึ้นไปถึง 2,000 นะครับ10 ตุลาเนี่ยแล้วก็ลงมา
ใช่
ดีต่อเนื่องตลอดนะครับ
ครับ
ก็คงต้องนับต่อไปอีก10วันข้างหน้านะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยจะดีดมา4หลักหรือไม่
ครับ
ถ้าขึ้นมา4หลักก็แสดงว่าเป็นผลมาจากการชุมนุมทางการเมืองหลังการยึดอำนาจในเมียนมาครับ
ครับต้องจับตากันต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ที่เมียนมานะครับแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าว่าด้วยเรื่องของการเมืองทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจและเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เดี๋ยวผมอ่าน
ก็มาทักทายแฟนๆทางออนไลน์นะครับทั้งแฟนเพจ
ครับ
New TV 18 แล้วก็เพจของพี่เป๊ปซี่นะฮะคุณอุดรทักมาบอกว่าคุณเป๊ปซี่ครับแน่นอนเคยนอนแน่มาแล้วคราวนี้จะยุบพรรคส้มไหมลุ้นตัวโก่งครับ
อ๋อคือตอนนู้นนี่คุณอุดรแหมคุณอุดรน่าจะจำได้นะเรื่องของยุบพรรคอนาคตใหม่ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ศาลไม่ได้วินิจฉัยนะ ประเด็นในเรื่องของการพฤติกรรมอนาถเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเนี่ย
อิลูมินาติเนี่ย
เพราะว่าเรื่องเนี่ยไปกกต.
ครับ
แล้วกกต.เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งศาลรัฐธรรมนูญคุณณัฐพรเนี่ยก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเองซึ่งเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยเราก็วิเคราะห์เราก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเข้าข่ายมีพฤติกรรมอนาถเป็นปฏิปักษ์
ครับ
มันจะเหมือนกับพรรคไทยรักษาชาตินะคุณอุดรน่าจะจำได้ไทยรักษาชาติเนี่ยเสนอบุคคลภายนอกเป็นนายก
ครับ
ก็โดนข้อหานี้ครับแต่ว่าของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยศาลเขาไม่ได้วินิจฉัยว่าไม่ได้มีการกระทำผิดตามที่ณัฐพรเขาร้องนะ คือศาลเนี่ยมองว่าเรื่องนี้ คุณณัฐพรเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยื่น
อ๋อ
แล้วก็ไปเรื่องที่กกต.ไม่ได้ส่งมาคุณณัฐพรก็ไปยื่นเองศาลก็เลยยกไปอันนี้ต้องอย่าสับสนนะครับประเด็นนี้
ครับ คือศาลยังไม่ทันได้วินิจฉัยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องยังไม่ถึงศาลนะฮะ
ส่วนประเด็นที่ผมฟันธงนี่ก็ลุ้นพรุ่งนี้นะ
ครับ
คือที่เราฟันธงเนี่ยเราก็วิเคราะห์จากข่าวที่ได้มานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปช่วงเบรก2เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันเดี๋ยวไปวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมถึงคิดว่าส่งศาลรัฐธรรมนูญแน่อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากข่าวที่มีเข้ามานะครับผมก็ไม่ได้นั่งเทียงเองละ <laughs> ก็คือเราก็โทรคุยคนนู้นคนนี้แล้วก็มาประเมินเพราะประเด็นเนี้ยผมก็เคยวิเคราะห์มาก่อนแล้วว่าเนี่ยถึงวันที่9คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้เฮแน่ก็คือผมยังเชื่อว่าไปศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวลุ้นกันครับคุณอุดร
เดี๋ยวรอติดตามนะครับส่วนท่านอื่นๆที่เข้ามาทักทายกันนะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับแล้วก็มีคนให้กำลังใจท่านผู้ว่าสมุทรสาคร
อ๋อใช่ครับ
คุณ ขออภัยผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยออกถามว่าคุณนุ่นยังมาจัดรายการอยู่ไหม
อ๋อคุณนุ่นไปอยู่ช่องท็อปแล้ว
นะฮะ
ก็ ไปประกบคุณสันติสุขแหม
สันติสุขใช่ครับ
นึกถึงเหมือนกันนะครับคุณนุ่นเนี่ยแม่
<laughs> แวะไปติดตามกันได้คราวนี้มาดูในเพจของพี่เป๊ปซี่บ้างเพจพี่เป๊ปซี่ คุณวาสนาถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นเตือนที่ Facebook ว่ามาแล้ว
อ้าวเหรอเอ๊ะ ไม่รู้นะนั้นไม่ทราบกัน
เดี๋ยวให้ทีมงานไปตรวจสอบอีกทีสวัสดีทุกท่านที่มาทักทายกันนะครับเดี๋ยวติดตามทางหน้าจอ New 18 กันต่อนะครับ
ครับ
กลับมาติดตามแหล่งข่าวเล่ามา special กับเรา2คนกันต่อนะครับช่วงนี้ว่าด้วยเรื่องของการเมืองพรุ่งนี้ต้องจับตานะเพราะว่าจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาว่าด้วยเรื่องการโหวตญัตติที่คุณไพบูลย์และคุณสมชายเนี่ยยื่นบอกว่าจะส่งศาลตีความดีไหมนะฮะว่าการแก้รัฐธรรมนูญการตั้งสสรเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของทางรัฐสภาหรือไม่นะฮะพรุ่งนี้ต้องมีการลงมติกันพี่เป๊ป
ครับ แล้วก็ คะแนนที่ออกมานี่ตอนนี้ดูแล้วต้องบอกว่าแหม
<laughs>
สูสีนะคู่คี่นะครับ
ครับ
คือเสียงทั้งหมดในรัฐสภาเนี่ยนะครับ
150ครับ
750 250 สวนะครับ 500นี่สสครับ250
ครับ
ของสวเนี่ยผมคิดว่าเสียงส่วนใหญ่นะครับน่าจะ230 240แหละ
ครับ
ที่น่าจะโหวตไปให้
ให้ศาลตีความ
ส่งให้ศาลตีความนะครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันแก้ได้เนาะแต่ว่าจะโหวตไม่ให้ไปศาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าอาจจะไม่โหวตอย่างนั้นอาจจะ abstain นะครับ
ครับ
ก็ตีซะว่าในส่วนของสวเนี่ยผมว่า
ครับ
90% ที่น่าจะลงมติไปศาลซึ่งการลงมติไปศาลเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ครับ
เพราะไปที่ศาลเนี่ยนะครับก็เป็นการให้ศาลพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่กระทำอยู่เนี่ยมันสามารถดำเนินการต่อได้หรือไม่
ครับ
แล้วก็ไม่ได้กระทบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขณะนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับจะตั้งสสรแล้วก็มีสสรเนี่ย200
ครับ
คนมาจากการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ไปดูในส่วนของซีกรัฐบาลนะครับวันนี้มีการประชุมวิป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ประธานวิปเนี่ยคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์เนี่ยนะครับก็บอกว่าทิศทางของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าควรจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ส่งให้ศาล
และเห็นว่าการส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
ครับ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่ดำเนินการอยู่เนี่ย
ครับ
มันขัดรัฐธรรมนูญทำไม่ได้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเดินหน้าต่อ ในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับมีอยู่
ครับ
121แล้วคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์เนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นมติในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
250นะครับกับ 120เนี่ยไปแล้วครับ
ครับ ทั้งสวกับสสของพลังประชารัฐ
ไป 370แต่ว่าในการโหวตในวันพรุ่งนี้นะครับ
ต้องการกึ่งหนึ่ง
ใช้เสียงข้างมากก็คือเป็นเสียงข้างมากก็คือ
ครับ
อาจจะเกินกึ่งหนึ่งอะไรเนี่ยครับแต่ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเกินกึ่งหนึ่งแต่นี้
ครับ
ผมว่าตัวแปรสำคัญเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพรรคเล็กๆเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมคุยกับคุณชินวรบุญเกียรติเองคุณชินวรก็ประกาศครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องไปให้ตีความ
ในพรรคร่วม ครับ ศาล
แล้วก็เห็นว่าการเดินหน้าแก้ตรงนี้นะครับตั้งสสรเนี่ยเป็นอำนาจที่สามารถทำได้
ครับ ได้
ในส่วนของทางภูมิใจไทย
ครับ
ก็เหมือนกันนะครับก็จะโหวตไม่ส่งศาลเพราะนั้น จุดพลิกเปลี่ยนสำคัญนะครับก็จะเป็นพรรคเล็กๆที่อยู่ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล
รัฐบาล
เพราะถ้าพรรคเล็กๆส่วนนี้นะครับ
ครับ
เทเสียงว่าไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
โอกาสไปนี่ผมว่านี่คู่คี่สูสีมาก
ก็จะเป็นเสียงข้างมากในรัฐสภา
ใช่ครับซึ่งในส่วนของพรรคเล็กๆนะครับที่ประกาศจุดยืนชัดเจนไม่แก้รัฐธรรมนูญครับมีพรรคของลุงกำนัน
รวมพลังประชาชาติ
ใช่ครับรวมพลังประชาชาติไทยนี่ครับที่มี5คนนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของคุณชัชวาลคงอุดมครับ
ครับ
พรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับซึ่งพรรคพลังท้องถิ่นไทยนี่ก็มีสส ในสังกัดอยู่5คน
ครับ
แล้วก็คุณชัชวาลก็บอกครับว่า จุดยืนของพรรคเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็คือต้องทำตามในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
แล้วก็5เสียงของพลังท้องถิ่นไทยชัดเจนนะครับโหวตไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะเห็นว่า ไม่เสียหายอะไร
ครับ
นอกจากนี้นะครับรักผืนป่าที่มีอยู่2เสียงนะครับทางคุณชัชวาลก็บอกว่าก็เป็นพันธมิตรกันเดินเกมการเมืองก็ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะมี7เสียงอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสำคัญครับคุณสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์เนี่ยครับคนกลางนะครับใส่เสื้อยืดใส่เนคไทสีเหลืองเนี่ยครับ
<chuckles> อะฮะ
ที่ชูทางซ้ายนะครับ
ครับ
คนกลางที่เห็นเนี่ยครับคุณสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์ก็ถือว่าเป็นแกนนำคนสำคัญของพรรคเล็ก9พรรคพรรคละ1 คน
อืม ครับ
ซึ่งคุณสัมพันธ์ก็บอกว่าเนี่ยก็จุดยืนของทางกลุ่มนะครับก็บอกได้ครับว่าเราก็ไปทิศทางเดียวกับพลังประชารัฐ
อืม
ที่เป็นพรรคใหญ่นะครับเป็นแกนนำสำคัญในพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ แต่จริงๆวิปรัฐบาลเขาบอกว่าฟรีโหวตนะ
ก็ฟรีโหวตก็คือในส่วนเพราะว่าวิปรัฐบาลเขาก็รู้ไงว่าทางประชาธิปัตย์
ครับ
กับภูมิใจไทยเนี่ย
ใจไทยก็จะไม่เห็นด้วย
คือต้องเห็นต่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ามีมติออกมาเนี่ย
ครับ
มันจะ ขัดแย้งกันทางคุณ ทางประธานวิปนะครับ
ครับคุณวิรัต
ท่านก็บอกว่าเนี่ยในเรื่องนี้ก็ให้เป็นเรื่องของฟรีโหวตแล้วกันแต่ว่าอย่างที่วิเคราะห์นะครับพรรคเล็กๆเนี่ยนะครับไปทิศทางเดียวกับพรรคพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับแนวทางเนี่ยก็คือส่งศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติพรุ่งนี้นะครับมติตรงกันข้ามเนี่ยครับมันก็ยังมีอีก2คำร้อง
ครับ
ที่ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็รออยู่นะครับ
อืม
คำร้องหนึ่งก็คือของอาจารย์ณัฐพรโตประยูรเนี่ยซึ่งไปถึงแล้ว
ใช่ครับ
อีกอันหนึ่งก็ของคุณเรืองไกรที่ให้เวลา15วันในการที่จะไปปรับแก้นะครับก็รวมเป็น15วันเนี่ยก็คาดว่าภายในวันที่18ก็จะมาเพราะฉะนั้น
ครับ
คือพรุ่งนี้ผมมั่นใจว่ารัฐสภาเนี่ยครับมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับ
ศาลอืม
แล้วก็คำร้องอีก2อันก็คล้ายกันก็คือของคุณณัฐพรกับคุณเรืองไกร
ครับ ครับ
ก็ร้องในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะนำไปสู่การตั้งสสรเนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้เดินหน้าต่อซึ่งถ้าเดินหน้าต่อตั้งสสรเนี่ยนะครับใช้งบประมาณอีกร่วมหมื่นล้านนะครับท่านผู้ชม
ครับ อืม
ไม่ใช่น้อยๆแล้วก็
ครับ
ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับคือเขาไม่ได้ติดคือแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ได้
อา
แต่ไม่ใช่แก้โดยการตั้งสสรซึ่งมัน
ไปแก้รายมาตราอะไรแบบนี้
ไม่จำเป็นใช่ครับก็ไปว่ารายมาตราไปเพราะนั้นก็ไปดูนะครับสถานการณ์พรุ่งนี้ จะไปในทิศทางไหนนะครับผมก็ฟันธงว่าไปศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับ
ครับ ต้องติดตามกันนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็สนใจคือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะที่จะมีขึ้น 16-19 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
แล้วก็ลงมติ 20 กุมภาพันธ์นะฮะคือตอนแรกเนี่ยพอกำหนดเวลาแบบนี้ออกมาพี่เป๊ปท่านผู้ชมฝ่ายค้านเขาบอกมันน้อยไปหรือเปล่าเพราะเขาเนี่ยตั้งเป้าซักฟอกรัฐมนตรี
ครับ
10 คน
ครับ
แต่เวลาแค่ 4 วันอภิปรายเนี่ยมันจะพอไหมนะฮะแล้วไม่รู้ว่าขณะที่อภิปรายอยู่เนี่ยจะมีการยกมือประท้วงขึ้นหรือเปล่าแต่เห็นบอกวันนี้คุณชวนประธานรัฐสภาท่านก็บอกแล้วว่าอ่ะเคาะมาแล้วว่ายังไงก็ตามเป็นไปตามกรอบที่ทางวิปรัฐบาลกำหนดก่อนหน้านี้
ครับ
ก็คือ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์เหมือนเดิมแล้วก็ลงมติ 1 วันนะฮะอ่ะเราไปฟังเสียงของคุณชวนกันหน่อยครับ
เขากำหนดไว้เป็น แนวไว้ว่า 4+1 ก็คืออภิปราย4วันแล้วก็ลงมติอีก1วัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อที่ตกลงได้จริงๆก็ตกลงเรื่องเวลาตอนนั้นเอง เรื่องเวลาว่า ฝ่ายค้านมีสิทธิ์ขอมา45ชั่วโมง ท่านรองสุชาติท่านก็ตัดสินให้42ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นก็เป็นที่พอใจ ของฝ่ายค้าน42ชั่วโมงแต่ว่าสำหรับรัฐบาลนั้นก็ไม่กำหนดเวลาครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า รัฐบาลไม่ตอบเลย4วันก็จบง่ายแต่ว่าสมมติว่าตอบแต่สมมติตอบยาวเวลาที่4วันก็ไม่พอเพราะว่ากำหนดว่า เริ่มตอน9โมงนะฮะ แต่ว่าตอนจบนั้น ขอให้ ไม่เกินประมาณ ไม่ต้องการให้เกินตีหนึ่งของวันรุ่งขึ้นนะครับ
คุณชวนนี่ผมว่าฟังคุณชวนชี้แจงนี่ก็ชัดเจนเลยนะ
ครับ
เพราะว่า42ชั่วโมงเนี่ยเป็นของฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านครับ
4วันเนี่ยนะครับถ้าเริ่ม3ทุ่มแล้วก็ไปจบเที่ยงคืนเนี่ยนะครับก็เป็นวันหนึ่ง15ชั่วโมง15คูณ4เนี่ย60นะครับ
ครับ
ฝ่ายค้าน42ก็เป็นของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย18
ก็คือจะเริ่มตอน 9 โมงเช้า
เริ่มตอน9โมง
ครับ
คือฝ่ายรัฐบาลก็จะมีโอกาสชี้แจงเนี่ย18ชั่วโมงแต่ถ้าไปถึงตีหนึ่งอย่างที่คุณชวนพูดเนี่ยครับ
ครับ
ก็เพิ่มมาอีก4ชั่วโมง
อืม
ฝ่ายรัฐบาลก็จะมี22ชั่วโมง
ครับ
ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยมี42 ซึ่งประเด็น42นี่ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่า42มันจะพอหรือไม่ยังไงนะครับวันนี้ก็ชัดเจนครับนอกจากคุณชวนเนี่ยพูดถึงในส่วนที่รัฐบาลเหลือเวลาเท่าไหร่และฝ่ายค้านมี42คุณสุทินเอง
อืม ครับ ครับ
วันนี้ก็ชี้แจงให้คำมั่นใจครับว่า42ชั่วโมงในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยพอแน่นอนเหมือนกันครับอ้าวฟังเสียงคุณสุทินหน่อยครับประธานวิป
ตัวเราเองเนี่ยเราคิดว่าเพียงพอ นะถ้าได้แล้วถ้าไม่มีอะไรเป็นปัจจัยแทรกซ้อนเข้ามาเช่น ถ้าไม่มีการประท้วงกันเกินเหตุถ้าไม่มีเจตนาลาก ถ้าไม่มีเจตนาลากออกไปเนี่ย เราคิดว่าเวลานี้เหมาะสม เราทำได้แล้วก็เราใจกว้างให้รัฐบาลเลย รัฐบาลจะเอาเท่าไหร่ก็เอาเลย ขอเราได้แค่42แล้วก็เป็น42ที่ ให้ความร่วมมือกัน ด้วยดี อย่ามีเรื่องอื่นเข้ามา ทำให้มันเขว
คือปัญหาเนี่ยนะมันอยู่ที่ฝ่ายค้าน
อ่าฮะ
ถ้าฝ่ายค้านเคลียร์กันจบนะครับในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคละกี่ชั่วโมงนะครับว่าไป
ครับ อืม
แล้วอย่าไปออฟไซด์นะ
ครับ
อามจำได้ไหมอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วเนี่ย
อ่า
ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงท้ายเนี่ยปรากฏว่าเพื่อไทยเนี่ยไปเกินเวลาในส่วนของ
อ
พรรคื
ม
อนาคตใหม่ตอนนั้นพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ทางก็ไม่พอใจกันก็คือเหมือนกับว่าในส่วนของ พรรคก้าวไกลนี่ก็ไม่ได้ อภิปรายในช่วงท้ายอะไรเนี่ย
ครับเหมือนโดนกินเวลาไป
ก็เลยกลายเป็นประเด็นไปแต่ถ้าครั้งนี้นะครับ
ครับ
กำกับเวลากันให้ดีแล้วก็ฝ่ายค้านก็ว่าไป42ชั่วโมงแบ่งกันไปเนี่ย
อืม
แล้วตัวละครรัฐมนตรีที่มีอยู่ทั้งหมด10คนเนี่ย
ครับ
คือตัวหลักๆดูแล้วก็ไม่กี่คนนะ
ก็มีนายก ใช่ไหมมีพลเอก
ลุงป้อม
ประยุทธ์พลเอกประวิตร
ครับ
พลเอกอนุพงศ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วก็ประเด็นก็คงเป็นเรื่อง ในส่วนของเรื่องโควิดเรื่องสมุทรสาครแต่เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยผมว่าสถานการณ์เนี่ยมันพลิกกลับนะเพราะว่าถ้าเราดูย้อนกลับไปช่วงแรกที่มีแรงงานต่างด้าวหลบหนีมาในส่วนของสมุทรสาครเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปอยู่ที่สมุทรสาครใช่ไหมครับมาจากชายแดนเนี่ยแล้วตัวเลขการติดเชื้อช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหก็ไปขึ้นเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลแต่ทุกวันนี้สบคเนี่ยใช้มาตรการที่เข้มข้นเนี่ยครับเข้าไปควบคุมมีการตรวจเชิงรุกเนี่ยแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่องวัคซีนโควิดเองผมว่าก็มีการชี้แจงมาตลอด
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของสยาม
ไบโอไซด์
ไบโอไซด์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พรรคฝ่ายค้านก็บอกว่าเนี่ยจะอภิปรายในเรื่องของโควิดเอาเข้าจริงๆแล้วสถานการณ์มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างที่ไปกังวลกันนะครับ
อืม ครับต้องรอดูว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะมีหมัดเด็ดหมัดน็อกนะฮะจะมายื่นถอดถอนทางรัฐมนตรีได้หรือเปล่าต้องรอดู
ก็ตอนนี้ก็ตีปี๊บข่าวว่ามีความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ยืนยันว่ายังไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น
ครับ เดี๋ยวรอติดตาม
แล้วอภิปรายลงมติก็ไม่น่าจะมีอะไรก็เหมือนน่าจะเหมือนครั้งแรกครับ
ครับแล้วก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการประท้วงกันอุตลุดไหมเพราะว่าทางฝ่ายค้านเองเขาไม่แก้ญัตตินะที่ทางรัฐบาลบอกว่าอยากให้ไปแก้ว่าอย่าอภิปรายพาดพิงสถาบันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับ
นี่คือทั้งหมดของแหล่งข่าวเล่ามา special ในช่วงเย็นนะครับถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวรอติดตามแหล่งข่าวเล่ามาในช่วงข่าวค่ำกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ